เฮ้ยหนูได้ปลาคือหนูเอาตกปลาไปขายให้
หลัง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 
ในที่พายุ พี่เห็นได้ไงพี่รู้ได้ไง
ดูมุมไหม
เฮ้ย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  เซียนแล้วหนูว่าหนูเซียนแล้ว
<laughs> เซียนตกปลา
เฮ้ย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 อย่าหลุดตอนนี้นะเว้ย แกต้องเป็นของฉันโหมันยากจัง
ไม่จะได้แล้ว มันตัวใหญ่ไง ขวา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 
แกต้องเป็นของฉัน
ยิงปลาช่วยได้ไหม
<laughs>
เอ้ยดึง เฮ้ย โหตัวยังใหญ่
โอ้
ตัวยังใหญ่
หนูเพิ่งเคยได้ตัวนี้พี่
<laughs> ตัวใหญ่มาก
แบบว่า
อืม
แบบว่า เป็นยังไงคะ ฝีมือดิฉัน
ไปทอดเลยฮะ
พี่มาดูหนูทอดปลา เชฟกระทะหลุด